สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่า ค่ำคืนนี้อยากถ่ายเพิ่มนะคะ แบบอะไรน่ารักน่ารักไม่ซีเรียสกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวป้าจะให้เลือก 3 ใบนะคะ Pick a card 3 ใบนะคะ เป็น general reading นะ <laughs> อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ กับหัวข้อน่ารักกิ๊บเก๋ใสๆ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นคิดถึงคุณหรือเปล่า โดยไพ่ใบแรกให้เลือกเป็น King of Swords ใบที่2 King of Pentacles สวยมากเลยเนาะ Heaven and Earth Tarot King of Wands King of Swords King of Pentacles King of Wands เรียงจากนี้1 2 3ตัดสินใจได้ยังคะ เดี๋ยวปัดเล่นด้วยดีกว่า <laughs> ใครมีหลายคนก็ เอาเลือกคนละกองนะ แหม จริงๆไม่ต้องเป็น แบบนั้นก็ได้เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็น ญาติ เป็นพ่อแม่ก็ได้นะ เล่นได้ เล่นได้ เดี๋ยวขอเปิดทีละกองก่อนนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาสับไพ่ดีไหม สำหรับกองหนึ่งนะคะ นิดนึงเนาะ คือ บอกตามตรงดีกว่านะ <laughs> การอ่านไพ่มาแล้ว Five of Swords Nine of Pentacles นะคะ ปัดสับไพ่แล้วก็ดูให้แล้วก็ดูเพิ่มด้วยอะค่ะ แต่ว่าลดระยะเวลาของคลิปเนาะ เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่ว่า มันมีความเจ็บปวด ความอ้างว้างอยู่ในนั้น ความหวังเขาน้อยนิดนึง เป็นความหวังที่สดใสนะ แต่น้อยนิดนึง ในการที่เอ๊ะ คิดถึงคุณ แล้วมันเหมือนมีติด มีประเด็นอะไรกันบางอย่างอยู่นะคะ เพราะว่าคุณนะคะ คุณน่ะ ไม่ได้ว่าดีกว่า แต่แบบว่าคุณอาจจะแบบ เป็นคนมีนิสัยบางอย่างแบบ เขาอาจจะดูเหมือนคุณเอาแต่ใจ คุณอยากให้เขาทำอะไรแบบอย่างที่คุณชอบอย่างนี้นะ แต่เขาคิดถึงคุณนะคะ ถึงแม้จะอะไรยังไงก็ตามเขาคิดถึงคุณ เป็นเจ้าแม่คุณแม่ทูนหัว พ่อคุณแม่ทูนหัวนะ แต่ถามว่าจะ แล้วมันจะดีไหม เขาคิดถึงแล้วจะยังไง ถ้าสำหรับคนที่ห่างไกลกันอยู่นะ ไกลกันอยู่นะคะ เขาต้องทำในสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบเรื่องงานหรือติดภาระอะไรของเขาต่างๆนานา มันเป็นไวโพซ่าสลับกันได้นะ หรืออาจจะเป็นคุณเองนะคะ ที่ติดเรื่องงาน ติดเรื่องที่ต้องเคลียร์ต้องทำค่ะ นะคะ แล้วก็บางคนที่อยู่ใกล้กันนะคะ ได้เจอกัน เดี๋ยวก็ทะเลาะกันบ้าง เดี๋ยวก็ขัดใจกันบ้าง เดี๋ยวก็งองแงงงองแงงกันบ้าง ไอ้คิดถึงก็คิดถึงอยู่แหละนะ คุณลองปรับลดอะค่ะ ปรับลดเขาเรียกว่าความแข็งลงมานิดนึงนะคะ เป็นความอ่อนโยนขึ้นบ้าง นิดนึงนะคะ มันจะดี คิดถึงละจ้ะ แต่คิดถึงแบบคนไกลก็อาจจะยังไม่ได้เจอกันเร็วๆนี้นะ บางท่าน แต่นี่เป็น general นะ ไม่ใช่บอกไม่ได้เจอแล้วก็ไปหน่อยนะคะ <laughs> เอาละต่อไปนะคะ กอง2ค่ะ ไปจ้ะสำหรับกองที่2นะคะ ใครที่เลือก King of Pentacles นะ กองแรกแบบไม่ได้ดูไพ่ <laughs> ไม่ต้องมีอะไรพูดเยอะเลยค่ะสำหรับกอง2นะคะ เขาคิดถึงคุณค่ะ คิดถึงมาก ถ้าเขาทำได้นะคะ ถ้าเป็นคนไกลจะทำทุกวิถีทางค่ะ เพื่อมาหาคุณ ต่อให้ต้อง ทำงานหนักหน่วงรีบมาไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรนะคะ เขาเป็นคนเข้มแข็งมาก ในการคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงไปสุขใจไปด้วย แต่ก็จะมีเรื่องราวในชีวิตอยู่ เป็นคนทำงานหนักเหรอคะ ทำงานเยอะใช่ไหม เป็นไวโพซ่าได้นะคะ สลับกันได้ค่ะพลังงานค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เขาเป็นคนเก่ง ต่อให้แบกรับอะไรไว้นะคะ เขาจะปรับ balance ได้นะคะ แล้วก็จะมาหาคุณจนได้ ถ้าคนที่อยู่ใกล้กันแล้ว เขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อ ยิ่งให้ได้นะคะ อยู่ใกล้คุณ อยู่ด้วยกันกับคุณ ไปอีกนานๆเลยจ้ะ โอ้ย อิจฉาจังกองนี้ <laughs> กอง2เนาะ เดี๋ยวไปกอง3ต่อจ้ะ กอง3จ้า เขาคนที่คุณนึกถึง เธอคนที่คุณนึกถึงนั้นคิดถึงคุณไหม ใครที่เลือกอันนี้ไว้นะ King of Wands คิดถึงสิคะ ทำไมจะไม่คิดถึงล่ะ คิดถึงมากเลย แต่ติดความกังวล นะจ๊ะ แล้วก็มีสิ่งที่ต้องทำ อย่างอื่นด้วย เครียดด้วยนะ เรื่องที่ต้องทำบางอย่างค่ะ คนคนนี้ของคุณหรือตัวคุณเองนะคะ แต่มีความกังวลค่ะ วิตกกังวลอะไรบางอย่าง นะคะ คนคนนั้นของคุณค่ะ อาจจะเป็นหรือตัวคุณเอง มันเป็นไวโพซ่าพลังงานกลับได้ เป็นคนไกลค่ะ หรือเป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อย นะ แต่เป็นคน ที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวเอง ความยุติธรรมจะเกิดขึ้น นั่นคือ เขาคิดถึงคุณใช่ไหม เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อมาหาคุณ บางท่านอาจจะเป็นระยะเวลาการเดินทางที่นานได้ แต่บางท่านจะมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แบบอาจจะบังเอิญเจอโดยไม่ทันคาดคิดไม่คิดว่าจะเจอแบบพอนัดกันแบบไกลๆนัดกันเป็นแบบกิจจลักษณะแล้วก็ไม่ได้เจอได้คาดได้เคลื่อน แต่อาจจะมาแบบเร็ว มาแบบไวเลยแหละ ขอให้เขาเคลียร์เรื่องบางอย่างก่อนนะ อาจจะอยู่ๆกะว่าอีกสักพักใหญ่เลย มาเจอคุณติดต่อมาพาไปทานข้าวไปอะไรก็แล้วแต่ แล้วอยู่ๆแบบทนไม่ไหวอาจจะมาแบบกระทันหันเลยก็ได้นะ แต่ยังไงมันก็จะดีงามเวอร์ค่ะ สำหรับกองนี้ ไม่คุณหรือเขานะคะ ติดอะไรบางอย่างอยู่มีความวิตกกังวลแล้วก็มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ แต่ยังไงก็ได้เจอกันนะจ๊ะ จะเร็วจะช้าก็ ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วย เป็น general reading นะ การอ่านดวงนะคะ ไม่ใช่อ่านส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งขณะอ่านส่วนตัวยังมีไทม์ไลน์คลาดเคลื่อนเลยนะจ๊ะ ประกอบกับการกระทำของผู้นั้นๆด้วยค่ะนะคะโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ อาจจะต้องเกิดค่ะ แต่ใจและการกระทำของเราเท่านั้นที่จะทำให้มันดีขึ้นหรือแย่ลง รวดเร็วขึ้นหรือช้าลงอยู่ที่พลังงานของคุณค่ะ น่ารักเนาะ เอาล่ะ ยังไงคิดถึงกันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ คิดถึงแล้วอย่าเจ็บปวดนะคะ คิดถึงแล้วเป็นพลังให้แก่กันและกันนะคะ ดีที่สุดค่ะ นอนหลับฝันดีแล้วจริงๆนะคะ คืนนี้2คลิปแล้วค่ะ ไปนอนแล้ว ฝันดีจ้ะ